ล้างจมูกค่ะ นี่ มามา ไม่เอาค่ะลูก มาถึงสุดแล้วเห็นไหม อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสามปี๊บ ไอไม่เอาลูกไม่เอานะคะ อืม เอาหนึ่ง สองสาม เอาเอาเลยนะเลยนี่ก่อนเลยนี่ก่อน นู่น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  หนึ่งสองสาม ปิ๊บอืม อ่าแล้วมันต้น มีน้ำมูกใสๆค่ะ น้ำมูกลูกข้างในได้ไหม หนึ่งสองสามปิ๊บ อืม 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 อ่าประตู เอาอีกข้างหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่งนะคะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม อืม อืมเก่งค่ะ เก่งค่ะ อืมเอาสุดท้ายค่ะ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ หนึ่งสองสาม นั่น อืม อืม ไม่ลอง เสร็จแล้วค่ะ เก่งไหมคะ ใครเก่งคะนู่นเลยจกเลยจกเลยจก ใครเก่งคะตะเอ้ <laughs> ใครเก่งคะยกมือค่ะ เก่งไหมอ่ะ เก่งไหม โหทำนองใกล้เลย น้ำมูกออกแล้วใช่ไหม อืม